ถ้าใส่วงล้อไอ้ตองแล้วก็แจกของถ้าไม่ใส่แล้วก็แจกแค่พวงกุญแจ
เดี๋ยวแจกของ
อ่า นี่โยน
เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะใจเย็นนะอันนี้เสื้อเนี่ยโห
ขายแล้วกูไปของไอ้สัตว์
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยแจกไงวะเนี่ย
เต็มคาราเบล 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 สวัสดีครับผมเป็นเล็กตัวน้อยแล้วก็สวัสดีไอ้พวกแดกน้ำทอมแล้วก็เทวดาตัวน้อยแล้วทุกคนนะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่ในป่า อยู่ในป่าที่ไหนแล้วไม่รู้นะ
เราจะมาดักซุ่มช้อนช้อนเด็กๆนะ
เออดูดิ เฮ้ย เฮ้ยมันเจอแล้วไอ้เต้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วอ่ะเจอวะ
หลบหลบทำไม
เจอวะเจอวะเดี๋ยวไปบอกเพื่อนมานะว่ากูอยู่นี่ใช่ไหม ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวไปบอกเพื่อนมาว่ากูอยู่นี่เชื่อกูดิใช่ไหม
ไม่ใช่
เนี่ย แล้วนี่อะไรน่ะฮะ
รั่วไอ้สัตว์รั่ว
ไม่ใช่แล้วนี่อะไร
รั่วไอ้เหี้ย เอา
ไหนสามัคคีคือพลัง
ไม่ได้ไปก็ปรับได้ นี่ปรับงี้ปรับงี้ทำงี้ นี่ก็เออเออทำดึง
ในรอบกี่ในรอบกี่ปีวะเฮ้ยในรอบ
ตรงนี้
ปีหนึ่งปะ
ประมาณนี้แหละ เออมันเท่าไหร่ประมาณนี้แหละ
ฮะ ในรอบปีหนึ่งปะ
เออ
ที่ไม่ได้มา
เอาเอาเลยเลย
ใช่
ตั้งแต่จัดทริปอะ
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวเราจะให้ตัวนี้
เป็นไง
stand-in เรานะครับเป็นคนขับเพราะว่าพี่แบงค์เล็กเขาไปทำสลิงแตกมาไม่สามารถ
ใช่
ทำอะไรนะ
ขับขี่ได้
สลิง
สลิงทำสลิงใหม่มา
สลิงดูสลิง
เดี๋ยวเราจะให้อ่า
นี่
สตันแมนเราไปดักช้อนเด็กๆนะฮะเฮ้ยมึงเก็บให้ถึงยี่สิบคันนะโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะมาเช็คอินไปเช็คอินน้องๆนะ
เอ้ย เออ ไม่ใช่เช็คอินรถกูนะไอสัตว์
เช็คอินเด็กๆนะว่าเฮ้ยเราแบบแดกเด็กไปสตาร์ทรถเลย
เออ นี่
ไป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 เลย
นี่เขาแบบว่าคือ
แดกเด็กนะ
ไอ้ป้อนกูขอถามถามหน่อยว่าแล้ว
เร็วเร็วเด็กมาเต็มเร็ว
ไปไปดีกว่า
เฮ้ยเขามาเต็มเลย
เอา
อะไร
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 ปิดให้หน่อย
อ๋อปิดปิด
กับกับกับค้าบิดคันเร่งมา
อ๋อบิด
เอาอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ
เอายัง
โอ้ยเอ้ย โอ้จะตัดตีนเถอะ
เออไอ้เหี้ยกับสตาร์ทติดก็ได้โอ้โหเพื่ออะไรอ่ะ
เออ
ไม่ใส่ให้มันสุดอ่ะ
ทำเหมือนเซียนอีกแล้วไอ้สัตว์
อ๋อลืมเปิดกุญแจ
ไหน ตัดลงทีเดียวเลย โอ้โห
เฮ้ยแดกเด็กไม่ได้นะเว้ย อ่ะเห็นเห็นเห็น
มันไหลด้วย เออไปดูภาพในโกโปร
A few moments later.
เรามาดูแก๊งเด็กพวกนี้หน่อยดีกว่ามีเห็นมีหน้าหล่อคนหนึ่งนี่หว่า
ใช่ ถ้าใส่วงล้อไอ้ตองแล้วก็แจกของถ้าไม่ใส่แล้วก็แจกแค่พวงกุญแจ
เดี๋ยวแจก อ่าภูมิใจไป
เออ เรามาดูก่อนว่าเขา
มาถามน้องๆมาจากไหนครับพวกนี้
สวัสดีครับ
ครับ
แบงค์สวัสดีครับหนูมาจากไหนกันครับ
กวางครับ
เฮ้ยใส่ไอ้ตองว่ะ
เอ๊ะ
ใส่ไอ้ตองว่ะ
ขอบอะไรนี่ขอบอะไร
ไอ้เต้ย
หนึ่งจุดสองครับ
หนูใส่ไซส์อะไร
ไซส์จำไม่ได้ครับ
L มีไซส์ M ปอนดูดิ
ไซส์ L ครับ
ไซส์ L เอาไซส์
L
L มาหนึ่งตัวแล้วก็พวงกุญแจ
ครับ
ไหนใครใส่ล้อไอ้ตองบ้างวันนี้
ไหนนี่ไอ้ตอง
อ่าไอ้ตองสองคันนะครับ
สองคันละ สองคันละเอามาหนูอันนี้อันนี้เจ้าของรถป่ะ
ยาวก็ได้ครับ
หนูใส่ไซส์เสื้อไซส์อะไร
ไซส์ L
L L L
ไซส์ L เอา L มาสองตัว เป็นไงวงร้อยตองดีปะ
ดีครับ
แข็งดีปะ
ใช่ครับ
อึดปะ
คือครับ
อึดทนนานปะ
เฮ้ยทำไมหน้าหลองวะ
เออทำไมหน้าหล่อวะลูกครึ่งมากเลยดี
ใช่ครับ
ลูกครึ่ง
ครับ
พ่อเป็นอะไร
อังกฤษครับ
แม่
คนไทยครับ
อ๋อคิดว่าแม่เป็นฝรั่งพ่อเป็นมังคุดแฮ่ เสืออ่าให้น้องคนตัว
ไอ อันนี้ไซส์อะไรวะ
แอล แอล เหมือนกันอ่าอ่าขอตัวคนละอัน
ไซส์ L อ่ะ อันนี้ใส่
ครับ
ครับ
ไอตอง
อ่า
อ่ะ
ตอนตอนซื้อล้อเขาให้เสื้อมาป่ะ
เออ
ให้ครับ
อ๋ออันนี้ก็ได้ไปอีกเออ
ให้ไหมแล้วแล้วแล้วอยู่ไหนละอ๋อเฮ้ยเป็นไงอ่ะของแท้ปะล่ะ
เดี๋ยว ของแท้ป่ะ
อ๋อเป็นไงคือมันดีอันนี้แต่พี่ว่าทรงทรงเออะแม่ง
สปอนเซอร์ สวยนะเพียว
แม่งแม่งเฟี้ยวกว่านะทรงเอ
ใส่กับร้อยสิบเข้าอ่ะ
อันนี้หนึ่งหนึ่งจุดสองป่ะ
หนึ่งจุดสี่ครับ
หนึ่งจุดสี่อันนี้หนึ่ง
จุดสองครับ
หนึ่งจุดสอง
ครับ
อ๋อ
โลถามสปอนเซอร์โล
ขับมากี่โลเนี่ยจากบ้าน
สามสิบสี่สิบกว่ากิโล
โอ้
ไม่ไกลหรอก
น้ำมัน รถเติมน้ำมันอะไรเนี่ย
อียี่สิบครับ
ยี่สิบอ๋อ
E ยี่สิบ
ไม่มีขาตั้งเปล่า
หนึ่งขาตั้ง โอ้ถ้าขับขับเวฟหล่อเลยอ่ะ
เออถ้าขับร้อยยี่สิบห้าหล่อเลย
หูหล่อเลยอ่ะนะ
ถ้าขับร้อยยี่สิบห้าหล่อเลย
สาวทรงซ้อเนี่ยโหซอยได้เลยอ่ะ
ส่งเสาอ่ะส่งเสาอ่ะ
เออซอยได้ซอซอยได้สบายเลยอ่ะ อ่าเอ้ย
มึงรอใครอ่ะพี่รอนนี่มายังเนี่ย
ยังเลยดิ
ล้ำไง
เราไม่หาย
พี่รอนนี่ล้ำไง ไหนมีหาผู้โชคดีก่อนมีใครฉายร้อย
จะหา
หาผู้โชคดีก่อน
ก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
ไอ ได้ใส่วงร้อยตองไหม
มี
ไม่ได้ใส่ ไม่มีครับ
ว้า
จิบหายแล้วไปไปเอานั้นไอ้เต้ยเอานั้นมา
อดอดเลย เอา พวกพวกกุญแจมาเลย
เอาพวงแจหน่อย
พวกกุญแจครับ
เอาพวงแจหน่อย
โอ้
เออ
ไอ้หลังมันได้เสื้อ
ไอหลังไอหลัง
ไอ้หลังเฮ้ย
ไอหลังเยอะ
ออกมาเลยบัก
บอกหลัง
บักลังออกมาเลยมามา
เอามีกี่อันอะ เอามาเอามาห้าห้าอันอะเอามา
นะเพราะว่า มันมีมาน้อย
มีกี่อัน
อ่าอ่าแจกเผื่อได้ ครับครับครบป่ะ
ครบปะ
ครบครับ
ครบปะ
ครบป่ะเนี่ย
เล็กเล็กกี่คน
ใครไม่ได้
เล็ก สองคน
อ่าไป คือบ่ใส่รองเท้า
อืมเก่าเลยอ่ะคือใส่สวัสดีครับ
ไอ้ ไอ้แบงค์ชิบหาย
คือใส่รองเท้า
เอาแบงค์แจกแค่หมดมือนะ
ฮะ
แจกแค่นี้นะ
คือใส่รองเท้า ไปอ่ะ ฮะหนูไปกดหนูไปกดติดตามวงร้อยตองยัง กดติดกดติดตามวงร้อยตองยัง อ่ะ คน อายุอายุหนูอายุเท่าไหร่คะ สิบสองขวบแล้ว
สอง
แย่ก็ดีอ่ะ ครับ เอ้า สวัสดีครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับผม
หมดมือนะเนี่ยเอาหมดมือมานะ เอาหมดมือนะอ่ะ เอาหมดหมดมือนะ
นะ นี่โยน เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะใจเย็นนะอันนี้เสื้อเนี่ยโห
หายแล้วมวยบอกไว้
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยแจกไงวะเนี่ย อันนี้เป็นสติกเกอร์อันนี้ก่อนนะแหละ เป็นสติกเกอร์เขาไปแปะแปะรถได้นะเป็นแผ่น อ๋อได้เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอา
อ่ะ เอาดิ
เดี๋ยวไปเอาที่รถเดี๋ยวไปเอาที่รถเดี๋ยวไปเอาที่รถเดี๋ยวไป
อ่ะ อันนี้ อันนี้ไซส์อะไร
เดี๋ยวไปเอาที่รถเดี๋ยวไปเอาที่รถ
รถแข่งผมห้าคันผมใส่หมดเลยนะ
อันนี้อันนี้ไซส์อะไร
อันนี้อันนี้ให้เด็กเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปเอาที่รถ
อ๋อให้เด็ก
อ่ะแจกน้องอ่ะ
แล้วอันนี้อันนี้แจกไง
ก็แล้วแต่อยากแจกยังไงอ่ะ
อันนี้แจกอันนี้แจกไงอ่ะ
แล้วแต่
เหรอ
ผมใช้พี่เอตองอ่ะรถแข่งอ่ะ
อันนี้ไม่ได้
โอ้พี่ทำไมเกินดูตัวผมมาเลอะเลย ผมใส่มาได้ผมห้อยที่บ้านก็ได้อ่ะผมห้อยอยู่ก็ได้ ครับ
แล้วนี่เราต้องแจกยังไงวะ
ขอ
เนี่ยแป๊บแป๊บนึง
อ่า วิ่งวิ่งแข่งกันไง
อ่ะ อ่ะ
วิ่งวิ่งแข่งกันไง
วิ่งแข่งกันวิ่งจังไหนล่ะ
นี่นะไหนเรีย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 น
พี่กุ๊กโอ้
เข้าไปในหุ่มนั่นก็ได้นะ
โฟกอันนี้แจกไงเนี่ย
กูก็ว่างั้นแหละเอาแจกอันนี้ก่อนดีกว่า
เออ เออ
แจกนี้ก่อนดีกว่าอะไรกลับแจกพวกนี้ ฮะ ร้อนเออ เดี๋ยวไปเอาที่รถใหม่คอใหม่ มีใครจะเอาสติกเกอร์ไปแปะรถเปล่าเพราะนี่มันเป็นแผ่นใหญ่อะ ใครเอาไหมอ่ะเดี๋ยวไม่ได้นะไม่ได้ไม่เอาไม่ได้ไม่เอาเลย หมดแล้ว เอางี้เอางี้ใครเอาล้อใครขับรถที่มีล้อไอ้ตองมาเดี๋ยวพี่แบงค์เขาแจกเสื้อเออ เออเดี๋ยวแบงค์เขาแจกเสื้อใครขับรถเอาใครขับรถที่มีวงล้อไอ้ตองมาเดี๋ยวแบงค์เขาแจกเสื้อ ดูก่อนเฮ้ยใช่ล้อไอ้ตองเปล่า เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราลงเอาลงไปแจกข้างล่างอีกนะครับเพราะว่ามีแก้วมาอีก แจกไปแล้วสองใบนี่เหลืออีกสิบอีกแปดใบแล้วก็มีเสื้ออีกตัวนี้เป็นคอใหม่นะบางคนยังไม่ค่อยเห็นเนาะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราแกะให้ดูเลย
เป็นคอลเลกชันใหม่
ตัวนี้สวยด้วยตัวนี้สวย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 
สวัสดีครับพี่ครับขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
อ๋อนี่เป็นผ้านี่นี่หว่า
อันนี้เป็นผ้า
ผ้า cotton นะ
ผ้าอันนี้อันนี้เป็นผ้าสติน
อ๋อผ้าสตินผ้าสตินผ้า cotton
อาคาตอน อันนี้เป็นลายใหม่
ครับ
เฮ้ยแต่อันนั้น ไม่เหมือนกันหรอวะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนอันนั้นไม่เหมือนอันนั้นผ้าไอ้นี่
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน นี่ผ้าคัตตอนนี่นี่ผ้าคัตตอนนี่ใช่ป่ะ
นี่ใช่ใช่ใช่
อ่านี่เป็นผ้านี่นี่
นี่ครับ
ผ้านี่นะนี่ ลายใหม่ลายใหม่
ลายใหม่ครับ L ด้วยโยนโยน
เออ
โยนครับขอแค่โยน